โอ้ฝาท้ายระเบิด <laughs> ฝาท้ายระเบิด ตายแน่ ตายแน่คันหลังไม่รู้ว่าจะหล่นไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งครับ คลิปนี้มาอยู่กับ ท้ายระเบิดด้วยนะ เจ้าส้มลายครับ ตักดินใส่ดำครับ รถยังอยู่แค่3 คันครับไปไหนกันหมดครับ ไม่รู้ว่ารถหายไปไหนหมด โอ้เสี่ยวเอ็กก็ ช่วยทำทางครับ โอ้ยอันนี้ดันใหญ่เลยเว้ย ดันเข้าไปแล้วก็ใส่เมื่อกี้นึงนะ โอ้ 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 หยอกกันครับหยอกกัน เอา จานชูจะใส่ให้เจ้าเอ็กซ์สักหน่อยครับ โอ้เสียงรถจะต้มหมอความนี่เสียงกล้องมาครับเสียงใหญ่ เสียงดังลั่นไปถึง ในบ้านเลยฮะ โอ้ ดินก้อนตกใส่ครับ จานชูใส่ประมาณ3 ตักครับ3 ตัก ดินก็เริ่มจะ ดีแล้วครับมีดินแห้งครับ อาจารย์ชูจะค่อยๆตักนะครับ ไม่ค่อย ตักเต็มปุ้งกีนะ เพราะว่า ดินอย่างนี้ มันจะติดปุ้งกีดีครับ ต้องค่อยๆเซะค่อยๆแทะไปเรื่อยฮะ ตักทีละครึ่งปุ้งกีนะสำหรับอาจารย์ชูครับ อันนี้ก็เป็นวิธีตักของแต่ละคนนะครับ เป็นวิธีตักของแต่ละคนของแต่ละอาจารย์นะฮะแต่ละอาจารย์ ความคิดความอ่านไม่เหมือนกันครับ ความคิดใครความคิดนั้นนะครับ ก็มาสังเกตดูก็แล้วกันครับ อาจารย์ชูตักดินกับหัวหน้าจรดตักดิน นะ ผมลองสังเกตดูแล้วการตักดินเมื่อวานนี่ ตักคนละรูปแบบนะครับ ตักคนละรูปแบบ แล้วแต่ ความคิดของใครนะครับ เพราะว่า จะไปบังคับให้เขาคิดตามทำตามที่เราคิดไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะครับสำหรับ การทำงานของแต่ละ เจ้าหรือว่าแต่ละคนขับนะครับ เรียกว่าต้องใช้สมองใช้หัวคิด อ่านงานนะครับ อ่านงานให้มันเดินไปได้เร็ว อันนี้ก็เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ความสามารถไม่เท่ากันนะไม่ใช่ว่า ขับรถเป็นแล้วนี่ความสามารถเท่ากันไม่ใช่นะครับ บางคนก็ขับเป็นก็จริงอยู่แต่ว่าอ่านงานไม่เป็นนะครับ บางคนก็ อ่านงานเป็นนะครับ แล้วก็ค่อยๆสั่งให้ ทำงานไม่เป็น ค่อยสั่งให้คันอื่นทำอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปครับ ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำครับ เป็นสิทธิส่วนบุคคล ไม่ ไปก้าวก่ายของใครนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปครับ คือ ความเปรียบเทียบนะฮะข้อเปรียบเทียบของการตักดินนะครับ แล้วก็ ความคิดความอ่านนะครับ อันนี้ก็พูดให้ฟังครับ พูดให้ฟังเฉยๆครับ ยังอยู่ที่ งานสระหลวงอยู่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ หายไปอีกหนึ่งคันแล้วครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหน ยังเหลืออยู่3 คัน โอ้โห ฝาท้าย โอ้ มีลูกรังด้วยบ่ ฝาท้ายไม่ค่อยงับเด้อ ฝาท้ายไม่ค่อยงับนะครับ เราก็ทำท่าบอกแต่ว่าอาจารย์ชูเขาจะตักดินแห้งรองซ้ายไว้นะสังเกตดูนะครับ ตักดินแห้งรองท้ายไว้ เพื่อเวลามันขึ้นนะฮะขึ้นเนินตรงนั้นมันจะไม่ไหลนะครับ นี่ฮะก็เป็นความคิดความอ่านของแต่ละคนนะครับ ว่า เจอสถานการณ์แบบไหนแบบนี้ทำยังไงแบบนั้นทำยังไงนะฮะ อันนี้ก็ ใช้หัวคิดหัวอ่านไปครับ นี่ฮะฝาท้ายแล้วไม่เกาะก็ใส่มาหน้านิดนึงครับ เห็นไหมครับเนี่ยฝาท้ายมันอ้าอยู่ ยังเหลือ3คันครับต้อมหมอความ แล้วก็ เจ้าแดงจึงคืนครับ แล้วก็ เจ้า ทอทงฮะเจ้าทอทง3คันนะครับ โอ้ย ไปแล้วครับ มาอยู่ฝั่งนี้เราต้องมาระเวง เจ้าแคทหรือเปล่าครับ อยู่ใกล้เหลือเกินครับอยู่ใกล้เจ้าแคทเหลือเกินไม่ไหว เดี๋ยวโดนแกล้งครับ อยู่ใกล้เจ้าแคทไม่ได้เดี๋ยวโยนขี้เลนใส่ เราต้องอยู่ห่างๆสักหน่อยนะ ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเจ้าแคท 320 กัน เดี๋ยวจะมีลูกน้อยใจครับ สำหรับเจ้าแคท 320 หัวหน้าจร๊ยครับ โยนดินฝั่งนู้นครับ ด้านบนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาแกใกล้ๆ สักหน่อย ไม่รู้ว่าจะเจอแกล้งหรือเปล่าครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาติดตามสระหลวงเป็นวันที่ 3 แล้วครับ เป็นวันที่ 3 ช่วงบ่ายๆ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ไร้สังกัด ดังซึ้งครับ สวัสดีครับ